สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดปีมะเมียนะครับดวง15วันหลังจากที่ท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับพลังดวงเกี่ยวกับ การงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆโดยคร่าวๆจะเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวปีมะเมียที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขอทุกท่านที่เป็นชาวปีมะเมียนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไม่พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับในการจัดการในการบริหารดำเนินการงานธุรกิจต่างๆของท่านดำเนินชีวิตของท่านไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับในช่วง15วันนะครับ หลังจากที่ท่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็เป็นไทม์เลทนะครับที่ท่านชมคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้และก็พลังดวงในช่วง15วัน ลาต่อจากที่ท่านได้ชมคลิปนี้นะครับขอตั้งจิตอธิษฐานในช่วง15วันดังกล่าวนี้พลังดวง ของผู้ที่เป็นชาวปีมะเมียที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงโปรดสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านรู้แนวทาง ของผู้ที่เกิดปีมะเมียทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้รู้แนวทางด้วยเถิด ก็พลังไพ่ใบแรกที่จะส่งบอกไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับ ราชาถือเหรียญนะครับก็บ่งบอกถึงการงานธุรกิจของท่านการดำเนินชีวิตของท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะมีความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์เส้นทางของความร่ำรวยนะครับเส้นทางของการเป็นเศรษฐีกับความสำเร็จในหน้าที่อาชีพการงานของท่านนะครับที่ได้รับการบริหารอย่างมีคุณภาพประสิทธิภาพนะครับด้วยกลยุทธ์ที่ดีก็ทำให้ท่านนั้นสามารถกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับ ก็เป็นโอกาส <coughs> ดีๆให้กับชาวปีมะเมียทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังก็เป็นเส้นทางแห่งความอุดมสมบูรณ์เส้นทางแห่งความร่ำรวยนะครับที่เกิดขึ้นจากความสำเร็จการจัดการการบริหารชีวิตของท่านนะครับ และก็ 5 ถ้วยนะครับการเรียนรู้จากสภาวะที่ผ่านมานั่นเองนะครับมาเป็นบทเรียนที่ดีมาเป็นแนวคิดที่ดีกับท่านในการที่จะบริหารในเส้นทางที่จะได้รับความสำเร็จในการที่จะได้รับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีในการที่จะดูแลผลประโยชน์ให้มีความมั่นคงให้มีการเซฟเงินทองทรัพย์สินให้อยู่ด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะครับก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้ท่านเสียความรู้สึกกับความที่ไม่สมหวังสมปรารถนาต่างๆนะครับก็เรียนรู้เป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆสามดาบนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นทางสังคมก็ตามนะครับที่จะ <coughs> สร้างอะไรเข้ามากระทบกระเทือนต่อชาวปีมะเมียก็ตามนะครับ ท่านได้เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นนะครับแล้วก็มาบริหารจัดการนะครับอาจจะมีพลังความกดดันด้วยที่ผ่านๆมานะครับที่ทำให้ท่านเจอกับอาจจะ เกี่ยวกับสถานที่บ้างนะครับที่ประกอบสัมมาชีพนะครับอาจจะมีพลังแห่งความกดดันอะไรเข้ามานะครับที่อาจจะไม่เปิดเส้นทางให้ท่านไปสู่เส้นทางของความเติบโตหรือเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้นะครับที่อาจจะเป็นพลังกดดันจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับหรือถ้าใครที่ใช้ในการ ประกอบสัมมาชีพด้วยยานพาหนะอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีพลังแห่งความกดดันที่ผ่านมานะครับที่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ในการ ที่จะ บริหารดำเนินการงานธุรกิจของท่านนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ไขนะครับให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยในทิศทาง ที่ดีนะครับ ขออภัยนะครับมีกดพักแบบไปนิดหนึ่งด้วยระคายคอนะครับ ด้วยพลังแห่ง คุณภาพประสิทธิภาพของท่านใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้ ความสุขุมรอบคอบนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามจากสภาวะทางสังคมเข้ามากระทบกระเทือนจากคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามหรือจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่ในการประกอบสัมมาอาชีพหรือเกี่ยวกับยานยนต์อะไรต่างๆนะครับ ท่านก็มีในการใช้ดุลยพินิจด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับหรือจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ ลูกน้องบริวารอะไรก็ตามหรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ นายจ้างหัวหน้าอะไรก็ตามนะครับถ้าว่าท่านเป็นลูกน้องลูกจ้างนะครับก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาด้วยเหตุด้วยผลในทิศทางที่ ดีนะครับที่จะทำให้ท่านคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ เบ็ดเสร็จไม่ว่าจะเป็นปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับซึ่งบางทีนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาที่ยากสำหรับของคนอื่นนะครับแต่ชาวปีมะเมียนั้นก็ไม่ยีระใดๆนะครับพร้อมที่จะแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหานะครับและก็ช่วงนี้อาจจะมีสภาวะของการที่ไฟพอสมควรนะครับในการที่จะแก้ไข ในสภาวะของความย้อนแย้งอะไรต่างๆหรืออุปสรรคปัญหาอะไรที่มีเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของความคิดเห็นจากผู้อื่นนะครับที่อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในกับชาวปีมะเมียนะครับ จะเป็นภาระหนักก็ตามท่านก็สามารถที่จะพร้อมตะลุยในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะให้ไปสู่ความสำเร็จช่วงนี้นะครับแม้จะมีความยุ่งยากลำบากอะไรก็มามากมายปัญหามากมายแต่งานของท่านก็จะเข้ามาเยอะแยะนะครับออเดอร์ ในเรื่องของการผลิตในเรื่องของการให้บริการอะไรก็ตามนะครับ ที่จะทำให้ท่านตะลุยที่จะไปสู่เป้าหมายของการกอบโกยผลประโยชน์เข้ามานะครับและก็ในที่สุดนะครับท่านก็จะกอบโกย ผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จ10เหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น มีความมั่นคงในความสำเร็จนะครับ แล้วก็ ราชา ถือไม้เท้านะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของการได้รับพลังสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่นอกเหนือจากคุณภาพประสิทธิภาพของท่านแล้วนะครับในการจัดการบริหารในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จได้ในทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับในก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมให้การสนับสนุนนะครับให้การเอื้อเฟื้อมีโอกาสในการที่จะได้รับความเติบโตจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเติมเต็มด้วยสำหรับในคนที่ในตำแหน่งต่างๆนะครับที่อาจจะได้เลื่อนระดับความเติบโตตามเงินเดือนนะครับเติมจากตำแหน่งอะไรต่างๆที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับท่านมีศักยภาพด้วยความเป็น The Emperor นะครับก็ช่วงนี้อาจจะมีการ ขยับขยายในเรื่องของ หน้าที่หรือตำแหน่ง ธุรกิจอะไรต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องในต่างประเทศได้ด้วยนะครับกับความเติบโตนี้เข้ามานะครับท่านมีคุณภาพมีประสิทธิภาพเป็นนักบริหารนักปกครองที่ดีที่ยอดเยี่ยมนะครับในการที่จะสร้างความสำเร็จแม้จะมีปัญหามากมายเยอะแยะก่อนหน้านี้ก็ตามหรือจะเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ตามครับท่านก็สามารถบริหารจัดการนะครับไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับในการที่จะได้รับผลตอบแทนมีโชคมีลาภในความสำเร็จการงานอาชีพของท่านนะครับด้วยความเติบโตนะครับ ขนับข้างนะครับขึ้นมา ข้างๆของไพ่ใบแรกราชาถือเหรียญนะครับเป็นไพ่ใหญ่ด้วยทั้งสองใบนะครับ The Emperor และก็ Strength นะครับซึ่งบ่งบอกถึงความสำเร็จที่มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีลิมิตจำกัดในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่าง มั่นคงนะครับแล้วก็ขยายเติบโตอาณาเขตออกไปเรื่อย8ไม้เท้านะครับที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นไม่ได้หยุดนิ่งแม้จะมีความสำเร็จอยู่แล้วแก้ปัญหาต่างๆเบ็ดเสร็จแล้วก็ตามแล้วก็เกิดความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับในความแข็งแกร่งนั้นแต่ก็ระมัดระวังเพียงเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับที่ท่านต้อง รักษาสมดุลให้เกิดขึ้นอย่าง ดีนะครับอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นเพราะบางทีนั้นมีหลายๆเรื่องนะครับที่มีเข้ามาในช่วงนี้ในเรื่องของความคิดเห็นต่างของผู้อื่นที่อาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านคิดที่ว่าท่านหวังนะครับซึ่งอาจจะเป็นศัตรูเป็นอริสำคัญนะครับเป็นอุปสรรคสำคัญด้วยความเป็นหน้าไม้เท้านะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นต้องต่อสู้พอสมควรนะครับกับในความคิดเห็นแตกต่างของผู้อื่นหรืออะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่ท่านก็สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาได้ในทางที่ดีรู้จักวิธีแก้ไขนะครับในการที่จะกำจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆออกไปได้ในทางที่ดีนะครับด้วยความเป็นราชาถือดาบนะครับที่สามารถแก้ไขปัญหาทุกๆปัญหาจะยากมากแค่ไหนก็ตามครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นได้ในทิศทางที่ดีและก็บริหารเติบโตต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับที่เจริญเติบโตมากกว่าที่ผ่านมาราชาถือไม้เท้านะครับที่เจริญ เติบโตอย่างต่อเนื่องและก็ขยายอาณาเขตกว้างขวางออกไปรอบทิศทางนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความสำเร็จมั่นคงในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างแข็งแกร่งนะครับอย่างเหนียวแน่นไม่ว่าจะเป็นรายได้เงินตราที่มาจากต่างประเทศก็ตามนะครับหรือเงินในประเทศก็ตามที่ทำให้ท่านนั้น มี ใช้จ่ายนะครับโดยความอุดมสมบูรณ์มีเก็บโดยความเป็น10เหรียญนะครับโดยเฉพาะเงินที่มาจากถิ่นแดนไกลนะครับเงินรายได้รายรับที่บางทีเกี่ยวกับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ทางโลกโซเชียลอะไรนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นกวักเรียกเงินผลประโยชน์ทางอากาศเข้ามาเติมเต็มนะครับทำให้เส้นทางการเงินของชาวปีมะเมียนะครับในช่วง15วันนี้นะครับที่จะทำให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์กับรายได้รายรับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับโชคลาภในความสำเร็จที่กอบโกยผลประโยชน์อย่างมั่นคงเส้นทางแห่งความเป็นเศรษฐีร่ำรวยนะครับ ในเรื่องของรายจ่ายนั้นนะครับที่ผ่านมาบางทีก็เป็นแนวทางบทเรียนให้กับท่านในทิศทางที่ดีนะครับที่ได้เรียนรู้กับการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองนะครับการทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินแล้วไม่เกิดผลประโยชน์นะครับและก็ช่วงนี้ท่านจึงอาจจะต้องมีความระมัดระวังอย่างรอบคอบได้ด้วยนะครับที่อาจจะทำให้มีสภาวะอะไรเข้ามาในเรื่องของการ เกี่ยวกับตามธุรกรรมการเงินและก็สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะครับให้ใช้มาเป็นแนวทางในการบริหารการเงินของท่านนะครับบางคนก็อาจจะใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะครับที่ใช้จ่ายง่ายๆลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับอะไรที่ไม่เกิดผลประโยชน์ก็จ่ายไปนะครับก็ทำให้เสียเงินเสียทรัพย์สินมากมายที่ผ่านมาต่อไปนี้ท่านอาจจะมีการระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะเจาะลึกในสภาวะทางการเงินที่อะไรที่ใช้จ่ายแล้วไม่เกิดผลประโยชน์จึงอาจจะมีการเซฟนะครับบริหารการเงินด้วยระบบนะครับด้วยความเป็นราชาถือดาบท่านจะป้องกันนะครับกำจัดปัญหาการใช้จ่ายเงินที่ทำให้เสียความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วก็วางระบบระเบียบการใช้จ่ายที่เป็นประโยชน์จริงๆใช้จ่ายกับภาระหน้าที่ภารกิจที่รับผิดชอบในการดำเนินชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนส่งอะไรต่างๆเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับรถราอะไรก็ตามหรือสิ่งของอะไรที่มีการ ต้องรับผิดชอบต้องดูแลนะครับก็ใช้กับสิ่งจำเป็นนั้นนะครับอะไรที่มองไม่เห็นถึงคุณประโยชน์ท่านอาจจะมีการเซฟ เงินให้มั่นคงอย่างต่อเนื่องหรือในเรื่องของบางคนที่อาจจะใช้จ่ายของที่เป็นสินค้าแพงๆของแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะครับท่านอาจจะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับมีการพิจารณาอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นในการที่จะใช้จ่ายนั้น แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนี้เกี่ยวกับสภาวะทางสังคมนะครับที่อาจจะเจอกับมิจฉาชีพได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องระมัดระวังใส่ใจเป็นพิเศษด้วยไม่ว่าจะทำธุรกรรมทางการเงินใดๆนะครับก็ไม่ควรจะทำแบบจับฉวยไม่ควรที่จะทำแบบผิวเผินนะครับให้ประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นเป็นแนวข้อคิดในทิศทางที่ดีท่านก็จะมีการเซฟเงินด้วยความปลอดภัยไม่ถูกหลอกถูกโกงไม่ถูกผู้เข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะครับก็จะทำให้ท่านดูแลการเงินของท่านนะครับมีความมั่นคง อย่างเหนียวแน่นนะครับที่จะเส้นทางของการเก็บออมสะสมแล้วก็เป็นเส้นทางแห่งความร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับทั้ง10เหรียญราชาที่เหรียญขึ้นมานะครับแล้วก็โดยเฉพาะเงินจากดินแดนไกลนะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชาวปีมะเมียมากมายอย่างเหนียวแน่นอย่างมั่นคงนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวปีมะเมีย คนที่โสดนะครับก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับเพราะว่า ทั้ง10เหรียญกับการใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตอยู่กับคนในครอบครัวนะครับมีความผูกพันกับคนในครอบครัวแล้วก็รักกับตัวเองนะครับ แล้วก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลบางทีภารกิจนะครับกับการดูแลครอบครัวมีงานหนักมี อะไรเยอะแยะที่ต้องดูนะครับจึงอาจจะไม่มีเวลาหรือไม่มีแรงปรารถนาในการที่จะมีความรักหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนนิ่งๆนะครับไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักหรืออาจจะมีการเลือกพอสมควรนะครับจึงไม่มีสถานการณ์ของความรักที่อาจจะเข้ามาเจอในช่วงนี้นะครับหรือบางคนอาจจะเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับที่อาจจะ ทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บมาพอสมควรก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็อาจจะมาอยู่ในช่วงของการตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้ไม่อยากอาจจะให้ความรักเข้ามาเติมความเจ็บให้เกิดขึ้นซ้ำสองนะครับก็อยู่ในช่วงของการดูแลตัวเอง นะครับแบบโสดๆเพื่อที่พัฒนารักษากายใจนะครับให้สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ว่ากันใหม่ในอนาคตนะครับ ส่วนคนที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่บางทีก็อาจจะเจอรักในถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับชาวต่างประเทศที่อาจจะเกิดจากการเดินทางก็ได้หรือจากหน้าที่การงานนะครับที่อาจจะดึงดูดให้มาพบเจอ นะครับทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้นได้เช่นกันนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการพัฒนาเติบโตให้เป็นชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่สร้างความรักความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้ชาวปีมะเมียนะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับ อย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับแม้จะมีสภาวะของการงาน ธุรกิจที่ต้องดูแลต้องใส่ใจมากมายก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งไม่ก็ปล่อยปละละเลยนะครับในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้ควบคู่ไปกับการดูแลการงานธุรกิจต่างๆนะครับ แม้จะมีอะไรเข้ามากระทบบ้างก็ตามนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับก็รู้จักในการที่จะแก้ไข ในการที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันที่จะให้ออกจากสภาวะของอะไรเข้ามาเป็นพลังกดดันอะไรเข้ามาเป็นกระทบในความรักความสัมพันธ์นะครับใช้เป็น สภาวะของความมีเหตุมีผลนะครับแม้อะไรก็มากระทบกระทั่งให้เกิดเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับรู้จักพิจารณารู้จักไตร่ตรองรู้จักไตร่ตรองใช้เหตุใช้ผลเข้าหากันแม้จะมีปากมีเสียงอะไรกันบ้างก็ตามนะครับแต่ไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาบานปลายในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ดูแลกันด้วยความออมชอมซึ่งกันและกันนะครับด้วยความ ยอมอ่อน ผ่อนตนก้าวหากันในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลแบบรักที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้ความนะครับช่วงนี้ก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปท่องเที่ยว จัดทริปจัดตัวอะไรเข้ามานะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่มีความแข็งแรงมั่นคงมากยิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้สถานการณ์อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบนั้นได้ถูกแก้ไขออกไปนะครับแล้วก็ เติมเต็มพลังแห่งความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงเข้ามาเสริมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลด้วยความมั่นคง ซึ่งกันและกันด้วยความอบอุ่นนะครับนี่ก็คือภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวปีมะเมียทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับในช่วง15วันหลังจากที่ท่านชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้ชาวปีมะเมียทุกท่านนะครับมีความสุข นะครับมีความเจริญสำเร็จเติบโตรุ่งเรืองอย่างมั่นคงนะครับอุดมสมบูรณ์อย่างเหนียวแน่นและก็มีความรัก ก็มีครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นมั่นคงตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ